สัมมาวาจา วันนี้เป็นโอกาสพิเศษ ที่คณะกรมประชาสัมพันธ์ มาพักที่วัด มาอยู่วัด มาปฏิบัติธรรม ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ประเสริฐ ประชาสัมพันธ์นั้น เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของโลก ของประเทศ ของจังหวัด ของอำเภอ ของตำบล และหมู่บ้าน ตลอดจนถึงครอบครัว เราถึงจำเป็นต้องมีประชาสัมพันธ์เพื่อความสุข เพื่อความสงบ เพื่อความร่มเย็น เรื่องคำพูดนี้สำคัญมาก พระพุทธเจ้า ท่านถึงตรัสว่า อริยมรรคมีองค์8เรื่องสัมมาวาจา คือวาจาที่เป็นบุญเป็นกุศล เป็นธรรมเป็นวินัย คำพูดของเรานี้ มันมีทั้งดีและไม่ดี เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ทุกท่านทุกคนจะพลาดไม่ได้ในคำพูด ต้องมีสติในการพูด คิดก่อนพูด ใช้คำพูดที่ผู้ฟังเกิดความสุข ความสบาย เกิดความรัก ความสมัครสมาน ความสามัคคี เกิดกำลังใจในการทำความดี เกิดกำลังใจในการเสียสละ พูดเรื่องที่มันร้ายๆ ก็ให้กลายเป็นเรื่องที่ดีๆ พูดเรื่องที่แตกแยกความสามัคคี ก็ให้เกิดความสามัคคีสมัครสมาน พระพุทธเจ้าท่านสอนเรา คำพูดของเราให้เปรียบเสมือนดอกไม้และของหอม ไม่เป็นเหมือนลูกระเบิด เป็นคนปากระเบิด ปากเน่า ปากเหม็น ปากเสีย ครอบครัวของเรานี้ ที่มันเกิดปัญหาหย่าร้าง หมดกำลังใจทำความดีในครอบครัว ในสำนักงาน ในองค์กรต่างๆ ส่วนใหญ่มันเนื่องมาจากคำพูด มักง่ายในการพูด พระพุทธเจ้า ท่านให้เราทุกๆคนปรับปรุงเรื่องคำพูด ถึงจะเป็นเรื่องจริงอย่างนี้ พระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ให้เราพูด ถ้าไม่ถึงกาลถึงเวลา ถ้ามันจะกระทบกับความสามัคคีในครอบครัว ในหมู่คณะ ต้องให้รักษาความรักความสามัคคีไว้ก่อน เพราะบาปอันใด ก็สู้บาปที่เกิดความแตกแยกไม่ได้ ความแตกแยก ถือว่าเป็นบาปใหญ่ เป็นอนันตริยกรรม เป็นบาปที่ยิ่งใหญ่ ความแตกแยกนี้ พระพุทธเจ้า ท่านถึงสอนให้เราเรื่องสัมมาวาจา เรื่องการพูด ต้องพากันตั้งอกตั้งใจใหม่ พัฒนาใหม่ ที่เราเรียนจากหนังสือ เรียนจากครูบาอาจารย์ เรียนจากประสบการณ์ต่างๆ มันอาจจะยังไม่ละเอียดรอบคอบ เท่าเรียนกับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านเน้นบอกเน้นสอน พระพุทธเจ้าท่านเป็นผู้ประเสริฐ ไม่มีความโลภ ไม่มีความโกรธ ไม่มีความหลง ไม่มีอคติใดๆทั้งสิ้น การพัฒนาตัวเองในเรื่องคำพูดนี้ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะเป็นสิ่งที่จำเป็น แม้แต่คนพูดเก่ง พูดฉลาด ก็ย่อมที่จะต้องฝึกฟังคนอื่นเขา ไม่ใช่จะพูดแต่ตัวเองคนเดียว ถ้าพูดเก่ง พูดฉลาด และไม่รู้จักหยุดพูด ใครเขาอยากจะเป็นเพื่อนเรา พอเห็นหน้าเรา เราก็จะเป็นแต่คนพูดให้เขาฟัง ครั้งพุทธกาล ที่พระวินัยธร กับพระธรรมกถึกทะเลาะวิวาทกัน พระธรรมกถึก เข้าไปในห้องน้ำ เทน้ำในขันไม่หมด แล้วปล่อยไว้ พระวินัยธรเข้าไปทีหลัง ไปเห็นเทน้ำไม่หมด เหลือไว้อย่างนี้ ทำให้ลูกยุงเกิด ทำให้ยุงมาไข่ อย่างนี้ใช้ไม่ได้ ผิดพระวินัย ว่าพระธรรมกถึก เป็นแต่นักเทศนักสอน แต่ไม่รอบคอบ พระวินัยธรว่า เถียงกันอยู่นั่นแหละ พระธรรมกถึกว่า ผมไม่ได้ตั้งใจ พระพุทธเจ้าท่านได้ยินเสียง พระพุทธเจ้าท่านไปห้ามให้หยุด ต่างคนต่างก็มีพรรคพวกเยอะ เลยเป็นสงครามทะเลาะกัน จนเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้พระพุทธเจ้าหนีไปอยู่ป่าเลไล เพื่อลงโทษพระที่ทะเลาะวิวาทกัน ชาวบ้านเขารู้ ก็ไม่พากันทำบุญตักบาตร เพราะว่าทะเลาะกัน จนพระพุทธเจ้า หนีไปอยู่ป่าเลไล ไปอยู่กับเสือกับช้างกับลิง จนหิวข้าวอดข้าว พระจึงได้นึกถึงที่พระพุทธเจ้าห้าม จึงได้ไปขอขมาพระพุทธเจ้า จนพระพุทธเจ้าเสด็จกลับ คำพูดนี้สำคัญ เพราะคำพูดนี้มันนำสังคม นำบ้านเมือง นำประเทศชาติ นำครอบครัวสู่ความสงบความร่มเย็น พระพุทธเจ้า ท่านให้เราทุกๆคนสมาทานตัวเองนะว่า ตั้งแต่นี้ต่อไปตลอดชีวิต ข้าพเจ้าจะพยายามสำรวมระวังในเรื่องคำพูดที่ดีๆ สิ่งไหนไม่ดี ก็จะไม่ปริจากปากของเรา ถึงแม้มันอยากจะพูด เราก็ไม่พูด จะไม่เอาสิ่งที่มันเป็นระเบิด เป็นมีด เป็นดาบ ออกจากปากของเรา เพราะทุกคนก็ต้องการกำลังใจ ต้องการเพื่อนดีๆ เราจะเอาความเก่ง ความฉลาด ไปจัดการสิ่งต่างๆนั้นไม่ได้ ต้องเอาความเก่ง ความฉลาด มาใช้มาพูด เพื่อให้สถานการณ์ที่มันเลวร้าย ให้กลายเป็นดี อย่างสิ่งต่างๆอย่างนี้น่ะ ให้นักประชาสัมพันธ์ทุกๆคนคิดดีๆ คิดไตร่ตรองดีๆ ต้องเห็นประโยชน์แก่ประเทศ แก่สังคมเป็นส่วนใหญ่ อย่าเอาเงิน เอาสตางค์เป็นที่ตั้ง พระพุทธเจ้า ท่านให้เราเอาคุณธรรมเป็นที่ตั้ง ประเทศชาติของเราถึงจะเกิดความสงบ เกิดความร่มเย็น ถึงแม้โลกเราจะวิวัฒนาการไปด้วยเทคโนโลยีอะไรต่างๆ พระพุทธเจ้าท่านก็ให้เราแทรกสิ่งที่ดีๆ เพื่อให้มันไปพร้อมๆกัน เหมือนคนเรามันมีทั้งกายทั้งใจ กายก็ต้องดี ใจก็ต้องดี คนเรามันมีทั้งจิตใจ มีทั้งวัตถุ มีทั้งคุณธรรม มันต้องไปพร้อมๆกัน ถ้าเราเอาแต่เงิน เราเอาแต่ทางวัตถุ มันก็ยิ่งพัฒนาการทำมาหากินบนความทุกข์ยากลำบากของคนอื่น การเรียนการศึกษา จบปริญญาตั้งหลายใบ จบด็อกเตอร์ตั้งหลายใบ มันไม่อาจแก้ปัญหาได้ ไม่อาจดับทุกข์ได้ เพราะเราไม่ได้คำนึงถึงความถูกต้อง ไม่ได้คำนึงถึงคุณธรรม ไม่ได้คำนึงถึงความสงบร่มเย็น คนเรา ถึงจะรวยเป็นมหาเศรษฐี มันก็ไม่มีความสุขได้ ถ้าใจไม่มีความสงบ ใจมันวิ่งอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราเป็นคนไม่ร่ำรวย พอกินพอใช้ เศรษฐกิจพอเพียง แต่จิตใจของเราสงบ มันก็ดีกว่ามหาเศรษฐี ที่จิตใจวิ่งอยู่ตลอดเวลา เศรษฐีมันก็มีความสุข เท่ากับคนที่เขายากจนไม่ได้ เพราะคนเรา มันมีความสุข มีความสบาย อยู่ที่จิตใจเราสงบ ทุกวันนี้ จิตใจของเราทุกๆคนมันไม่สงบ เพราะทำอะไร ก็เพื่อความอยากความต้องการ มันไม่ได้ทำอะไรเพื่อเป็นผู้เสียสละ เพื่อเป็นผู้ให้ เบื้องต้น พระพุทธเจ้าท่านสอนเรา เรานี้เป็นผู้ประเสริฐ เกิดมาเป็นมนุษย์ เราต้องสร้างความดี สร้างบารมี ต้องเสียสละ ต้องเป็นผู้ให้ ต้องให้ตลอดกาล อย่าไปกลัวเสียเปรียบ อย่าไปกลัวคนอื่นเอาเปรียบ เราต้องเป็นผู้ให้ ต้องขยัน ต้องอดทน ต้องเสียสละ ถ้าเราไม่เป็นผู้ให้ ไม่เป็นผู้เสียสละ หัวใจของเราก็เป็นเปรต เป็นยักษ์ เป็นอสุรกาย ถ้าเราเป็นผู้ให้ เราเองก็มีความสุข พ่อแม่ญาติพี่น้องวงตระกูลของเราก็มีความสุข เราจะเอาอะไรไปให้เขา พระพุทธเจ้า ท่านให้เราเป็นคนขยัน ความขยัน ความรับผิดชอบ นั่นคือการเสียสละ หนักก็เอา เบาก็สู้ เป็นคนติดดินเหมือนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถ้าเราเป็นคนเสียสละ ความจน มันจะมีมาจากไหน ที่มันจน เพราะเราไม่เสียสละ เราไม่รับผิดชอบ พระพุทธเจ้าท่านสอนเรา ให้มีความสุขในการเสียสละ มีความสุขในการทำงาน มีความสุขมาก สบายมาก วันหนึ่งวันหนึ่ง ให้เราคิดเสมอว่า เราได้เสียสละอะไรไปบ้าง คนเราน่ะ มันรักสุขเกลียดทุกข์ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เรารักความทุกข์ ความเหนื่อยยากลำบาก เราต้องเสียสละ ถ้าเรารักความสุข เราก็จะเป็นคนขี้เกียจขี้คร้าน เอาเปรียบคนอื่น ทำอาชีพบนหลังคนอื่นเขา ไม่ทำก็อยากได้ ทำน้อยก็อยากได้มาก ต้องเสียสละนะ เพราะภาระของเราก็คือดูแลตัวเอง ดูแลคุณพ่อคุณแม่ ลูกๆหลานๆ ตลอดพี่น้องพ้องบริวาร ดูแลประเทศชาติ พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสว่า ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความขี้เกียจขี้คร้าน ธรรมเหล่านั้นไม่ใช่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านเกียจคร้านไม่เป็น ถ้าเกียจคร้านนั้นไม่ใช่พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านไม่มีโลกส่วนตัว มีแต่โลกที่เป็นผู้ให้ คนที่ไม่ขยัน เป็นคนขี้เกียจ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ติดอดีต ติดในภพ ในชาติ ไม่เข้าถึงธรรมะ ไม่เข้าถึงปัจจุบัน เมื่อเราไม่เข้าถึงปัจจุบัน เราก็มีแต่เรื่องเก่าๆ มีแต่ความรู้เก่าๆ เราก็ไม่ได้พัฒนาตัวเอง เพราะเรามันติด เรามันหลง มีความเครียดมาก มีโลกส่วนตัวมาก พระพุทธเจ้าท่านถึงเมตตาสอนเรา ให้เราพากันมาพัฒนา ปัญหาต่างๆภายนอกมันมีมาก แต่ท่านให้เรามาแก้ที่ตัวของเราเอง มาแก้ที่จิตใจของเรา แก้ที่การกระทำ แก้ที่กิริยามารยาทของเรา มาแก้ที่คำพูดของเรา พยายามเน้นมาหาที่ตัวเรา ถือว่าทุกคนที่เกิดมาต้องเป็นประชาสัมพันธ์ทุกคน จะเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการ ทุกคนก็เป็นนักประชาสัมพันธ์ทุกคน เอาสิ่งที่ดี สิ่งที่นำตัวเอง นำครอบครัวประเทศชาติ สู่ความสงบร่มเย็น สู่สันติ พระพุทธเจ้าท่านสอนเราทุกคนว่า เกิดมาเพื่อสร้างความดี สร้างบารมีอย่างนี้นะ ไม่ใช่เกิดมาเพื่อติดสุขติดสบาย ทำอย่างไรจะหาเงินหาสตางค์ได้เยอะ เราต้องเก่งเพื่อจะหาเงินหาสตางค์ ไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าเราคิดอย่างนั้น มันก็เหมือนแมลงเม่าบินเข้ากองไฟ เราก็ไม่ได้สร้างความดี สร้างบารมี บางคนก็คิดว่า ถ้าเราจะสร้างแต่ความดี สร้างบารมี เราจะไม่จนแย่เหรอ คนเราก็คิดไป มันจะจนไปได้อย่างไร เพราะเราเป็นคนขยัน เป็นคนฉลาด มันจะจนได้อย่างไร เพราะเราเป็นคนมีคุณธรรม เพื่อนๆเขาก็รักเรา นับถือเรา เครดิตเราก็ดี มีทั้งเงินทั้งสตางค์ มีทั้งเพื่อนที่ดี ทุกๆคนรักคนดีทั้งหมด ยอมรับคนดีทั้งหมด นี่เราเป็นทั้งคนดี มีเงินมีสตางค์ ถ้าเราเป็นคนดีอย่างนี้ เรตติ้งของเรามันก็ขึ้นเอง มันก็สูงเอง อย่างคนมีศีลห้า ทุกคนรักเคารพนับถือหมด แม้แต่ตัวเราก็เคารพนับถือในตัวเรา ถ้าเรามีศีลห้า ศีลห้าคืออะไร ศีลห้าก็คือความไม่โลภ ไม่โกรธ ไม่หลง ศีลห้าคือความขยันหมั่นเพียร คือการเสียสละ มีเมตตาคนอื่น สงสารคนอื่น เป็นคนไม่มีพยาบาท เป็นคนไม่เครียด มองโลกในแง่บวกในแง่ดี เป็นเพื่อนได้กับคนที่เขาดีและไม่ดี มีเมตตาหมด มีความสุขในการทำงาน ในการเสียสละ เป็นคนกตัญญูกตเวที ต่อคุณพ่อคุณแม่ เป็นคนที่รู้จักบุญคุณคนอื่น ตั้งอยู่ในความดี คนไหนอยู่ใกล้ก็รักก็สงสาร ไม่ใช่คนอยู่ใกล้ไม่ถูกกัน ไปรักไปชอบคนอยู่ไกลๆโน่น อย่างนี้เป็นคนที่ใช้ไม่ได้ ทำงานอยู่ด้วยกันก็ไม่รักกัน ไม่สงสารกัน ไม่ให้กำลังใจกัน ต้องให้ความรักความเมตตา ให้กำลังใจคนใกล้ตัวเรามากที่สุด และผู้มีพระคุณ สังคมถึงจะเกิดความผาสุกสงบได้ มีคำพูดที่ดี มีประชาสัมพันธ์ที่เยี่ยม เพื่อหล่อหลอมจิตใจตัวเอง หล่อหลอมประเทศชาติสังคม ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ศีลห้า พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่ามันดีอย่างนี้แหละ มันช่วยเหลือเรา ช่วยเหลือครอบครัวเรา ถ้าเราเป็นคนกลัวศีลห้า ไม่ชอบศีลห้า คิดว่าศีลห้ามาบั่นทอนความสุขเรา มาบั่นทอนเสรีภาพของเรา พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า อันนี้เป็นความเห็นผิด มันเป็นคนรักสุขเกลียดทุกข์ ศีลห้าเป็นสมบัติของทุกคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ถ้าเราไม่มีศีลห้า เราก็เป็นได้แต่เพียงคน ถ้าเป็นคนก็ทำทั้งดีทั้งชั่ว ทั้งถูกทั้งผิด อันนี้เขาเรียกว่าคน มนุษย์ แปลว่าผู้ไม่ทำบาปทั้งปวง ทำแต่ความดี ถ้าเราเป็นปัญญาชน พระพุทธเจ้า ท่านก็ให้เราพัฒนาเป็นอริยชน จึงจะได้เป็นมนุษย์ สมาธิ แปลว่าความสุข แปลว่าความสงบ ถ้าใจของเราสงบ ถือว่าเรามีสมาธิ สมาธิไม่ได้เกี่ยวกับการนั่ง ยืน เดิน นอน สมาธิอยู่ที่ใจสงบ ถ้าเรามีความสุขในการทำงานอย่างนี้ เขาเรียกว่ามีสมาธิในการทำงาน เรามีความสุขในการเดิน เรียกว่ามีสมาธิในการเดิน เวลานอนอย่างนี้ เรามีความสุขในการนอน เราไม่คิดอะไร เขาเรียกว่าเรามีสมาธิในการนอน เวลาเราพูดกับใคร พระพุทธเจ้า ท่านก็ให้เรามีความสุขในการพูด อย่างนี้เขาเรียกว่าคนมีสมาธิ สมาธินี้ช่วยเราทุกๆอย่างเลย ไม่ว่าเรื่องการเรื่องงานเรื่องเรียน พระพุทธเจ้า ท่านให้เรามีความสุขในการทำสิ่งเหล่านี้ ให้กายกับใจให้มันอยู่ด้วยกัน ให้ใจของเราอยู่กับหน้าที่นั้นๆ เรียกว่าความตั้งใจมั่นชอบ ชีวิตของเราก็จะมีความสุข มีหัวใจที่มีความสุข ขึ้นสวรรค์ตั้งแต่ยังไม่ตาย มีหัวใจติด air condition ทั้งวัน เป็นผู้หยุดได้เย็นได้ รอการรอเวลาได้ ไม่เผาตัวเอง มีสติสัมปชัญญะดี มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า คนเรามีสติสัมปชัญญะไม่สมบูรณ์ มันชอบเผาจิตเผาใจตัวเอง สมาธิมันถึงเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อทุกๆคน ชีวิตของคนเราถึงจะมีความสุข ปัญญาของเรามันถึงจะเกิด หวังว่าทุกคนจะสมาทานเอาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอามาใช้ เอามาประพฤติปฏิบัติ เพื่อความผาสุกความสงบ เพื่อความร่มเย็นของตัวเอง และก็ครอบครัว ตลอดจนประเทศชาติ เราจะทั้งปฏิบัติให้ดู แล้วก็จะได้พูดให้เขาฟัง เพื่อจะได้นำความดับทุกข์ที่มันถูกต้องให้กับส่วนรวม ที่กำลังแสวงหาความดับทุกข์กัน ขออนุโมทนากับทุกท่านนะ ที่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ถือว่าท่านได้เดินทางถูกต้อง สู่สุคติสุขโต อยู่ก็ดี ไปก็ดี ด้วยกันทุกท่าน ทุกคนเทอญ พระธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่องค์พ่อแม่ครูอาจารย์ เมตตาให้นำมาบรรยาย ให้แก่กรมประชาสัมพันธ์ เช้าวันเสาร์ ที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2555 ณ วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม ตำบลวังหมี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา